สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกครับพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง FC นะครับไปทำการ ประกอบแคมแล้วก็กระเดื่องวาล์วของ Honda Wave 110i นะครับกับฝาสูบฝานี้กันนะครับเพราะว่าในคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้พาพี่น้อง FC ไปทำการประกอบสปริงวาล์วนะครับด้วยมือเปล่าๆไปแล้วทั้งสปริงวาล์ว1ตัวหรือว่า1ชั้นหรือว่าสปริงวาล์ว2ตัว2ชั้นนะครับพี่น้อง FC นะ ในคลิปนี้เราจะมาทำการประกอบนะครับประกอบแคมแล้วก็กระเดื่องวาล์วนะครับแล้วก็เราก็จะมาทำการหมุนดูนะครับว่ารถคันนี้เขาไปทำการแต่งมานะครับไปทำการแต่งมาเรา รองแหวนที่สปริงวาล์วเข้าไปแล้วนะครับเราจะหมุนแคมดูว่าสปริงวาล์วมันชนกันหรือเปล่านะครับถ้าสปริงวาล์วมันชนกันต้องมาทำการวัดหลังวาล์วอะไรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาไปทำการดัดแปลงอะไรมาบ้างนะครับเพราะว่าเราก็ไม่เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับกับเรื่องงานแต่งงานดัดแปลงนะครับเราจะเป็นงาน standard ที่มากกว่าแต่งานของเราส่วนมากก็จะเป็นงานแก้จากสำนักต่างๆนะครับสำนักต่างๆทำมานะครับเราเป็นคนแก้นะครับแก้ให้คืนสภาพแก้ให้ขี่ได้นะครับเพราะว่าไปทำมาแล้วขี่พังแล้วก็เอาเข้ามาแก้นะครับ เอาละนะครับนี่ก็คือชุดฝาสูบของ Honda Wave 110i นะครับจากเดิมนะครับแคมตัวนี้นะครับเป็นแคมแต่งนะครับแคมแต่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีเฉพาะรูน้ำมันแทงเข้าไปอย่างเดียวนะครับแล้วก็ที่ตัวลูกเบี้ยวนะครับมี เรียกว่ามีรูน้ำมันเฉพาะฝั่งไอดีฝั่งไอเสียไม่มีรูน้ำมันเลยนะครับอันนี้เป็นแคมจากสำนักไหนไม่รู้สูตรไหนก็ไม่รู้นะครับ เราก็เลยนะครับจะคืนสภาพมาเป็นแคมเดิมนะครับพี่น้องอย่าสงสัยนะตรงนี้มันจะมีตัวกลไกลดกำลังอัดเขาถอดออกไปแล้วนะครับอันนี้ไปบูชาเข้ามานะครับก็คือ จะซื้อใหม่ทั้งหมด ก็เรื่องของงบประมาณลูกค้าก็ต้องไปหามือสองมาแบบนี้นะครับหาจากสำนักแต่งนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเขาก็จัดหาให้เองเพราะว่าเขามีถอดทิ้งๆอยู่นะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับจะประกอบแคมอย่าลืมว่าลูกปืนตลับนี้ต้องใส่ด้านนี้นะครับเพราะว่าน้ำมันนะครับน้ำมันขึ้นมาข้างหลังนี้นะครับน้ำมันขึ้นมาข้างหลังหรือว่าขึ้นมาตรงเบ้าตรงนี้นะครับเบ้าตรงนี้นะครับน้ำมันขึ้นมาเบ้าตรงนี้เราต้องใส่ลูกปืนฝั่งทางนี้ให้น้ำมันขึ้นมาปั๊บแล้วน้ำมันเลี้ยงลูกปืนเลยถ้าเราเอาด้านมีฝาปิดนะครับเอาด้านมีฝาปิดออกมาข้างนอกน้ำมันมันจะไม่ซึมเข้ามาเลี้ยงลูกปืนลูกปืนหอนลูกปืนแตกพอลูกปืนหลวมนะครับเดี๋ยวก็วาล์วชิดวาล์วยันนะครับมันมีปัญหาต่างๆตามหลังมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับดังนั้นนะครับลูกปืนตลับนี้ให้ใส่ด้านนี้นะครับส่วนลูกปืนตัวใหญ่นะครับแกะฝาออกเลยทั้งสองด้าน นะครับอันนี้จะไม่มีฝาปิดแล้วนะลูกปืนตลับใหญ่นะครับทุกท่านนะ ก่อนที่เราจะทำการประกอบก็อย่าลืมนะครับ เรื่องของน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่นะครับ ใส่เข้าไปโลด นะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบก็นะครับหยอดน้ำมันเข้าไปนะครับ เวลาที่เราจะทำการประกอบนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่า ถ้าแคมนะครับแคมฝั่งนี้นะครับจะเป็น overlap นะครับ ถ้า ไอ้นูนๆมันไขว้กันอยู่มันจะเป็น overlap นะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเรียบๆโค้งๆเนี่ย นะครับ มันจะเป็นจังหวะอัดนะครับ เราจะเอาจังหวะอัดขึ้นด้านบนนะครับเวลาเราเอาจังหวะอัดขึ้นด้านบนนะครับ ของรถทุกรุ่นให้ดูเลยนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ถ้าฝั่งตรงกันข้ามมันจะเป็น overlap นะครับทุกท่านนะ เราจะประกอบได้ง่าย ๆ เลย ถ้าหากว่าใครไม่ได้จำว่าริมมันอยู่ทางไหนนะ เพราะว่ารถหลายรุ่นก็ ไม่ค่อยจำกันหรอกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยจำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แคมใส่ที่หลังก็ได้นะครับทุกท่านแคมใส่ที่หลังก็ได้นะ ทีนี้นะครับ เมื่อกี้ ล้างของมาก็ลืมเอาตัวล็อกตรงนี้มา <laughs> ลืมเอาน็อตเบอร์10ตรงนี้มาไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการประกอบนะครับ ถ้ารถเดิมให้เราสังเกตตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือ สัญลักษณ์บอกว่าไอเสียนะครับ สัญลักษณ์บอกว่าไอเสียนูนๆเนี่ยไอดีมันจะไม่มีเห็นไหมนะครับ และอีกด้านหนึ่งนะครับนี่เรามาดูตรงนี้หัวตรงนี้เห็นไหมตัวหนึ่งหัวกลมตัวหนึ่งหัวเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมตัวหนึ่งมันจะเหมือนกับ นกนะครับ เหมือนกับนกเลยเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นไอเสียนะครับ แล้วเขาก็จะกำกับมานี่ตัว E เห็นไหมตัว E E ก็คือ exit นั่นเองนะครับ ตัวนี้ I ก็คือ in นะครับพี่น้อง FC นะ ในกรณีที่ ว่าง่ายๆถ้า มันเป็นหัวกลมแบบนี้ด้วยกันทั้งหมดก็คือสามารถสลับกันได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันมีเหลี่ยมแบบนี้ตัวนี้จะเป็นไอเสียทันทีนะครับเวลาเราประกอบก็ง่ายๆเลยนะครับ รุ่นนี้สลักยาวเท่ากันนะครับ สลักยาวเท่ากันนะ เวลาประกอบก็ชโลมน้ำมันก่อนนะครับชโลมน้ำมัน เราประกอบไอเสียก่อนเลยนะครับอันดับแรกเราประกอบไอเสีย นะครับอันนี้ชโลมน้ำมันไปแล้วนะครับไอเสียวางลงอย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้ให้คลายน็อตนะครับ ให้คลายน็อตตัวนี้ออกมาก่อนเลย นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ทำการคลายน็อตเดี๋ยวเราไปบดวาล์วแล้ววาล์วมันถอยหลังมานะครับ มันจะกลายเป็นวาล์วยันนั่นเองนะครับ เราจะสอดสลักยากนะครับ ทุกท่านนะ เวลาสอดสลักก็อย่าลืมเอาด้านเป็นเกลียวออกด้านนอกนะครับ ด้านที่เป็นรูเนี่ยออกด้านนอกนะ เอาด้านนี้เข้าไปข้างในนะครับ ทุกท่านก็สอดเข้าได้เลยนะครับ พอเราสอดแล้วเราค่อยหมุนหารูน็อตนะครับ รูน็อตที่จะยึดตรงลงไปตรงนี้นะครับ ทุกท่านก็นะครับวันนี้ไอเสียนะครับประกอบก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่าเพราะว่าผมยังไม่ได้คลายน็อตเลย นะครับ ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่าเราไปทำการบดวาล์วปาดบ่าวาล์วมานะครับ มันก็จะวาล์วถอยหลังลงมา มันก็จะยันนะครับ เดี๋ยวไปหาเบอร์9มาคลายน็อตก่อนนะครับ ทุกท่านนะ เอาละนะครับเมื่อกี้นะครับได้ไปเอาประแกมาคลายน็อตเบอร์ 9 ตรงนี้แล้วนะครับทีนี้ผมก็จะทำการประกอบอันนี้ไอเสียนะไอเสียตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะครับไอเสียวางลงไปก่อนเลย นะครับแล้วก็สลักสอดนะครับตัวนี้สลักสอดไว้แล้ว นะครับง่ายๆเลยนะครับสลักสอดเข้าไปนะครับ ไขควงแบนนะครับไขควงแบนนะครับ ตรงนี้ไขควงผมก็โอ้ยถอดไม่ออกอีกแล้ว นะครับ ไขควงถอดไม่ออกครับทุกท่านนะ เอาละนะครับเปลี่ยนไขควงมาแล้วนะครับเมื่อเรานะครับทำการสอดสลักเข้าไปแล้วนี่มันจะมีไขควงให้เราหมุนอยู่นะครับหมุนทำไมนะครับเราก็จะดูตรงนี้นะครับ หมุนนะครับหมุนนะครับดันเข้าไปก่อน นะครับพอเราดันเข้าไปแล้วนะครับเราก็นะครับพยายามหมุนให้นะครับรูน็อตมันตรงกันนั่นเองนะครับทุกท่านเดี๋ยวขออนุญาตทำการดันเข้าไปให้สุดก่อน นะครับนี้สุดแล้วนะครับ สุดแล้วนะครับ แล้วก็จะหมุนเนี่ยหมุนตรงนี้นะครับให้รูน็อตมันมาตรงกันเพื่อที่เราจะได้ทำการขันน็อตเบอร์ 8ลงไปรูตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่ตรงนี้นะครับ นะครับเท่าที่เราดูเราก็ว่าตรงแล้วนะครับเราก็ขันน็อตเบอร์ 8ตรงนี้ลงไปนะครับถ้ามันตรงแล้วนะครับทุกท่านนะอันนี้อาจจะยังไม่ตรงนะ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมมองผ่านกล้องนะครับทุกท่านเอาละนะครับเมื่อเราประกอบฝั่งไอเสียเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปประกอบฝั่งไอดีกันนะครับทุกท่านก็ทำเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย นะครับฝั่งไอดีนะครับก็ สอดสลักเข้ามาก่อนเลยนะครับในเบื้องต้นนะครับสอดสลักเข้ามาก่อนในเบื้องต้นเลย นะครับสอดเข้าไป นะครับนี่แล้วก็นะครับเมื่อกี้นี่นะครับหยอดน้ำมันเลยนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปเลยเหมือนกันเลยนะครับ สอดเข้าไป นะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับเมื่อเราสอดเข้าไปแล้ว นะครับทีนี้นะครับตัวนี้อาจจะสอดลึกหน่อยนะครับอาจจะดันเข้าไปลึกนิดนึง นะครับก็ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับตรงนี้ก็ดันเข้าไปเลยเนี่ยนะครับดันเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับหมุนหา นะครับตำแหน่งของรูน็อตนะครับหมุนหาตำแหน่งของรูน็อตนะ เราจะหมุนหาตำแหน่งของรูน็อตนี่เราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้เห็นไหม นี่นะครับรูน็อตเนี่ยนะครับถ้าหมุนไม่ตรงเราก็หมุนไปอีกนะครับหมุนไปอีกแล้วก็นี่มันก็จะกลับมาตรงเมื่อมันตรงนะครับเราก็ ทำการขันน็อตล็อกกันหลุดนะครับกันหลุดไว้นะครับทุกท่านนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับทั้งไอดีและก็ไอเสียทำเหมือนกันเลยนะครับทุกท่านนะ ทำเหมือนกันเลยนะอันนี้นะครับอันนี้ขันลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็เหลือฝั่งไอเสีย นะครับเดี๋ยวฝั่งไอเสียขอทำการหมุนหาตำแหน่งก่อนนะครับทุกท่านนะ ไอเสียนะครับไขควงของเราก็ถือมาไม่ตรงสเปคซะด้วยสินะครับนะครับยังไงเดี๋ยวฝั่งไอเสียนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการจัดการหมุนไม้ตรงก่อนนะครับเหลือนิดเดียวนะครับพี่น้อง FC นะครับเอาละในคลิปนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ